Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เย้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวดเย่วู
โอ้้สวัสดีชาวเกม้เมอร์ครับผมเรามาเล่นลูกชุดบาสกันนะในวันนี้
โอ ถูกต้องเลยครับผมเราจะเป็นโรนัลดินโญ่กันนะฮะ
นั่นมันบอล
เออ
น้ำมันฟุตบอล
คนละอันละ
โอ้ย
คนละอันครับ
ใช้
คือ คนละอันปะโถเรียกว่าอันเดียวกันถ้าเห็นอยู่โรนัลดินโญ่เห็นเขาเป็นชุดบ้านอยู่แต่แถวรังสิตอยู่
นั่นโย่ไหนเนี่ย
คนละโย่นั่นน่ะ <chuckles> อันนั้นคนละโย่นะ <chuckles>
ไม่รู้
อืม
ผมว่าอันนั้นคนละโย่นะ
ไม่รู้ไม่รู้
<chuckles>
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน
ลาท้าผี
อันนี้ อันนี้เลือกแมปยังเนี่ย
ยังเลยฮะหัวห้องครับ
อ้าวยัง
เลือก
เดี๋ยว
หัวห้อง
หัวห้องเลยครับ <chuckles>
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาแบบไหนได้หมดเลยฮะเราไม่เกี่ยงครับเ
โอ้โ
เรา
ราชอบ
ห
เอาแบบง่ายๆครับเอาแบบง่ายๆครับ
เอาแบบ
เอาแบบง่ายๆอันไหนมันง่ายเนี่ยลืม
เอาง่ายๆแต่ใหญ่ๆโอเคป่ะ
เอ้ยมันก็กว้างๆมันหายากนะกว้างๆมันหายากนะ
เออ
เอาแมปเล่นๆนี่ไอ้บ้านหลังเดียวลุง
อ่า
warm up ก็ได้ครับ warm up ก่อนห
เออ
warm up
า
ขอ warm up ก่อนเออเราจะว่ายน้ำกัน
เอา เอาเอา street house road house หรือว่า farmhouse
ฟาร์มฮาวหอมอร่อยทุกเช้าครับ
น่ะพูดถึง
ฟาร์มเฮาส์ต้องมีนมข้นนะฮะ
อย่าลืมนะครับไปติดตามฟาร์มเฮาส์วีทูเบอร์ด้วยนะฮะ
เอ๋เอ๋
<laughs> ไม่ใช่
อินเตอร์ไหมโหมดไหนอินเตอร์ป่ะ
เขา จ่ายเปล่านี่ <chuckles>
อินเตอร์นี่มันระดับไหนวะ
อืมอินเตอร์น่าจะยากอินเตอร์น่าจะ
อินเตอร์มัน ก่อนก่อน
ถ้ายากสุด
pro อะครับ
อ่ะ
ยากกว่าโปร
เอ้ย
ลองดูจำไม่ได้เหมือนกันนะ
นะต้องลองดู
ไม่เล่นนานแล้วเนี่ย
ถือว่า
มันจะเป็นง่ายสุดเป็น amateur แล้วก็อินเตอร์แล้วก็ pro อ่ะ
อ๋ออินเตอร์กลางอินเตอร์กลางแต่ไปกลางๆไปกลางๆไป
อินเตอร์กลางอินเตอร์กลาง
กลางก่อนก็ได้นะ
เราเอาไปกลางๆเดี๋ยวค่อยไป expert เลยนะ
เลือกแล้วครับเลือกแล้ว
ถือว่าผมกับลุงวอมนี่ถือว่ารู้จักพี่กิตมาตั้งนานและนานๆได้เล่นเกมด้วยกันทีถือว่าโอ้โหนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนคนที่เพิ่งไปแหกขามาแล้วรู้สึกว่ากระแดะ
อ่ะฮะ ฮะ
แหกขาทำไมอ่ะ
<laughs> เมื่อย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 พอดีว่าช่วงนี้เดินบ่อย
อ๋อ
ส่วนผมนี่ก็ครั้งแรกที่
คิดดีไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยต้องบอกก่อนนะว่า
โอ้
ในเมื่อพี่กิตมาแล้วเราก็อย่าลืมโปรโมทวันพีชเลดฟิล์มด้วยนะครับผม
เออ
โอ
ไปดูด้วยนะครับผมนะฮะสุด
้ ไปดูวันพีซกันด้วยนะครับ
ไปดูวันพีชกันด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับ
ใช่ใช่
พรุ่งนี้เลิกงานพรุ่งนี้เลิกงานผมซื้อตั๋วพารากอนดูเลยดีกว่า
เฮ้ยไปดูยังครับว่าผม
เอ้ยนั่นแหละครับไปยืนไปดูกันนะครับ
เออ
ที่
<chuckles>
ดูภาคไทยก็ได้หรือดูซับไทยก็ได้ครับ
ยืนไปดูแล้ว เฮ้ยผมดูภาคไทยผมดูภาคไทย
เอ้ยรู้ว่าพี่เสียงอะไร
มาแล้ว ผมรู้ครับแต่ผมจะบอกว่าพี่กิตผมรู้สึกไม่ใช่เสียงพี่กิตอะ
<laughs> เสียงแป้งก็ไม่เหมือนแป้งเลย
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยหรือว่าตอนแรกนึกว่า
อืม
พี่เสียงพี่แป้งเป็นอุตาเหรอไม่น่าจะใช่แปลกๆอะเขาบอกว่าเขาเป็นอุตานี่เอ๊ะยังไง
ใช่
ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมแวะไปดูพารากอนเนาะมาพี่โยยืมหน่อย
ของ
เฮ้ยยืมอะไร
อ้าว
<laughs>
เหลือแบร์ยังไม่ได้กด
อ๋อโอเคโทษโทษครับโทษครับ
แต่นี่ไม่กดนะฮะ โอเคไปครับลุยลุยเมื่อกี้ขอบคุณสำหรับน้องโยชิเจเคด้วยที่ donate มานะครับ20 บาทสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ
อืม ไปไปละ
วันนี้เราจะสุภาพครับเนื่องจากว่าเรามีพี่กิตมาเราจะสุภาพจริงๆนะครับ
อือหือ
ครับ
อุ๊ย ไม่เชื่อหรอก
เชื่อผมดิ <laughs> ลุงได้จากผมมากี่ปี
<laughs> พี่กิตถอนหายใจเลยอ่ะ
โธ่
เปล่ากินน้ำกินน้ำกินน้ำ
<laughs>
อ๋ออ๋อ เอ๊ะ
ได้จบแล้ว
รอคนสองคนฮะเหลืออีกสองคนฮะ
ใช่ครับใคร
ไว้จะพวกช้า
ทำไมไม่ใช้ SSD ครับ
ผมก็ไม่มี SSD แต่ผมโหลดเสร็จแล้ว
อะ
<laughs>
ยังไง
เออ
เหลือโยชิคนเดียวยังไม่เข้ามาเลยเนี่ย
เออเนี่ยโหลดนิ่งอยู่เนี่ย
ไม่นะ แย่มากเลย
เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไงเนี่ยคนมี SSD เขายังไงเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> ผม
<chuckles>
เอ้าเดี๋ยวนะแล้วสองคนนี้ตัวละครเหมือนกันด้วยงงนะเนี่ยใครเป็นใคร
อ้าวไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเป็นร่างแยกแล้วนี่ใครเนี่ยพี่กิตป้าหรือใคร
พี่เจ็ด
ฮะ
ผมมา
ฉัน
ไม่ใช่
ตัวเดิมผมมาตัวเดิม
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ตัวไหนตัวไหน
หน้าประตูรถนี่
อ๋อพี่กิตเป็นผู้หญิง
อ๋อ
หน้านู่นโอเค
น่าจะแบร์แล้วอย่างงี้
ไม่ใช่ไอ้
ผมอยู่นี่ผมตัวดำ <chuckles>
นู่นนู่นนู่นเสื้อดำเสื้อดำ
อ๋อตัวเดียวเอา ลุงสงสัยเราเป็นพี่น้องพรากจากกันเซลฟี่
ไหนกล้องอ่ะ
เสียวห้อง
เรามาดู quest กันก่อนดีกว่าว่ามัน quest อะไรบ้างเนี่ย
โอ้มีให้ผีหยิบเกลือครับผมแล้วก็ให้ผีชน motion sensor นะครับแล้วก็ให้สมาชิกของท่านโดนผีหันนะครับ
อือหือ
โดนผีหลอก
นั่น แหละครับและผีมีชื่อว่าคิมฮอลแลนด์ที่ไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์นั่นเองโอ้โห
My God
กิมฮอน
ญาติกันปะเนี่ย
โอ้ย มันเพื่อนกันมันโอ้นี่คนเกาหลีนี่
สงสัย
คนเกาหลี
จะเป็นญาติกันค่ะ
โอ้โหไม่ได้
ไปครับเตรียมอุปกรณ์
เอาวางผิดวางผิดวางพื้น <chuckles>
คือไม่ได้เล่น
เราเตรียมอุปกรณ์งานช่างของเราเลยดีกว่าไฟฉายทำไมโมเดลมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ยไฟโอเค
เออมา
เออไม่ได้เล่นนานนะงงแล้วเนี่ยกดอะไรบ้าง
นี่เลยลุง
ลืมแล้ว
WSD กด Ultimate F4 ออกเกม
เฮ้ย
ได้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 
อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ <chuckles>
ภาพรู้สึกชัดขึ้นนะมันรู้สึกว่าผีจะน่ากลัวขึ้นนะเนี่ย
อี
อันนี้ที่ผมเห็นประกาศคร่าวๆนะเห็นเขาบอกประมาณปีหน้าจะมีอัปเดตเปลี่ยนโมเดลผีใหม่
ใช่นี่ไงเรามาเล่นส่งท้าย
อ้าวเฮ้ย
1.1 ไงเพื่อตอนรับ1
ไป
2.1 2.0
อ่าฮะ
ไปไม่รอไปไม่รอ
เปิดไฟเปิดไฟตั้งกล้องแล้วตั้งกล้องแล้ว
ครับต้องเลย
<chuckles>
ผมไปดูห้องครัวก่อนนะครับ
อุ้ย
อ๋อ
อุณหภูมิ
อ๋อนึกว่าผีตกใจ
เดี๋ยวโทษโทษ <laughs> ตัวดำเมี่ยม
เฮ้ย ตกใจกันเองซะนะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ห้องครัวนี่อุ่นมากครับผมใครอยากชอบอุ่นๆห้องครัวนี่จุดที่ดีเลยครับ
ผมว่า
อุ่น
ข้างบนว่ะ
เออโอ motion sensor อยู่นี่โอเค
ข้างบนใช่ไหม
กำลังเดินหา
คิดว่าข้างบน
นำหาออก
ใช่
motion
ครับมา
ที่เป็นอุลตร้าแมนน่ะ
sensor
ผมโซโล่ข้างบนครับ
อ่ะ อุลตร้าแมนมาไงวะเฮ้ยอย่าพูดดิผมอยากดูชินอุลตร้าแมนอยู่
อยากไปดูเหมือนกัน
นี่ชินอุลตร้าแมน
อุ้ย
อุ้ยอะไรอุลตร้าแมนที่
อุ
Hello
มีอุลตร้าเป็นนางเอก
Are you here?
ลตรามัง
หา
<laughs> อุลตร้าห้องนอนรู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรนะฝั่งด้านบน
อื มันมี
โอเ
เงียบ
3 ชั้นงั้นลองไปดูชั้น3กันครับ
ค
ข้างล่างเงียบมาก
ผมว่าชั้น 3แน่ๆเลยว่ะ
มีความเป็นไปได้
มี3ชั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
คนเลือกนี้เขาเลือกได้ดีจริงๆ
เอาก็เห็นบอกเอาฟาร์มเฮาส์อ่ะก็เลือกให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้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 แล้วห้องบนหลังคาเลยบนหลังคาเลย
ฮ่า
บนหลังคา
ห้อง
เฮ้ย
มีอะไร
บนหลัง
เดี๋ยว
อุณหภูมิต่ำกว่า10ครับ
ใครเปิด
โอเค
พัดลมอ่ะ
ไม่มีครับ <chuckles>
ใครเปิดพัดลม
ชั้นไหนครับ
ข้างล่างอ่ะใครเปิดชั้นล่าง
ชั้น
ไม่มี
อ่ะครับ
ไหนชั้นไหน
ครับ ชั้นล่างไม่มีใครอยู่ครับ
อ้าวผมอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่มีใครอยู่นะ
โอเคแล้วไป
เอาจบ
เอ๊ะแต่ทำไมตอนนี้มัน
ชั้นบนนะ
แต่
สี่
ชั้นบนนี่อุณหภูมิต่ำมากครับอยู่ที่ประมาณ6
ต่ำ
ถึง 9 องศาครับต่ำสุดคือ3ฮะตอนนี้
สี่
อ๋อ
โอ้
เอ่อ
เราจะมาคำหาผี
Evidence อุณหภูมิอ๋อยังไม่ใช่ freezing
ยังครับยังไม่
ยังไม่ฟิตนะยังไม่ฟิตแต่มีลางสังหรณ์ครับว่าข้างบนแน่นอนฮะ
ชั้นไหนนะชั้นสามใช่ไหม
ชั้น
ชั้นสาม
เออ
สาม
ห้องใต้หลังคา
ชั้นสามอ่า
ไหนดู
คุณแบร์เอาอ๋อไอ้นี่เอาวัดอุณหภูมิอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอา
ใช่ใช่ผมวัดอุณหภูมิอยู่
EMF วัดให้แล้วกัน
ผมกำลังวัดไข้ผีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย orb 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 ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ตรงนี้เลย
ฮะไหนออก ออกอะไรเอาปองศักดิ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ orb orb เนี่ยตรงเนี้ย
ก็
ร้องเป็นกบเลยออฟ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 
ออฟ
<laughs>
<chuckles> คนละออฟคนละออฟ <chuckles>
ตรงนี้เลยเนี่ยหน้าตู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าตู้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตู้เลย
มันต่ำสุดคือสามอ่ะ
เอ้ยลุง
เอานี่นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วนี่นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปยืนตรงหน้าตู้ ไหนไหนอุ้ยทำไมผมไม่จับไม่มีคลื่นสนามแม่เหล็กอ่ะฮัลโหลผีฮัลโหลแต่ว่าอ่ะ
orb อยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ยนั่นน่ะ ขอ
โย
เดี๋ยวเราเอา
วาง
นะ
โยคือมาแต่ไส้
เอ้ยไดจิมัสกา
มันวางยังไงนะอ๋อเอฟเล่นนาน
อ๋อมัน
อีปาเดอร์เซอร์
ยิบอัดอาศัยเอ้ยเดี๋ยวเราไปเตรียมกล้องวางๆก่อนเลย
กล้องมาวางไว้ตรงหน้าตู้แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมเอากล้องมาเผื่อด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แสดงว่าได้แค่นั้น
ไม่ผมว่าได้
แปลว่าในทางทฤษฎีผมคิดว่าน่าจะเป็น Twink ครับ
หาทวินเหรอ
เป็นไปได้นะครับTwinkle Twinkle Little Star นั่นแหละใน Dead Space นั่นนั่นอันนั้นแหละ
เอ้า orb หายไปแล้ว
มัน
Mimic เปล่าวะเนี่ย <chuckles> Mimic เปล่าเนี่ย
เอ้ย ยังไงเนี่ย
เฮ้ยอ๋ออยู่นี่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 นี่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 ตรงกล้องเลยตรงกล้องเลยเนี่ย
ยังไงวะตั้งกล้องไป let's go เอ้ยเดี๋ยวผมเอา spirit box ไปด้วยเรื่องการถ่ายภาพผีคุยกับผีไว้ใจผมได้ผมโยชิ
มา ครับ
Speak to the Spirit บริษัทกำจัดผีติดต่อได้ครับผมที่1911
เออทำไมมองไม่เห็น Ghost Orb เลยเฮ้ย
อุ้ยนี่นี่ตรงนี้ครับตรงนี้
ที่ไรอะเกิดอะไรขึ้น
โยโย่ <chuckles>
ผมเห็นออฟมันอยู่ตรงเนี้ยตรง
เกิดอะไรขึ้นครับ
Are you here?
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้ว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 
เฮ้ย มันโยกเก้าอี้เหรอ
ใช่สอง
เฮ้ยเฮ้ยท่านเท่าไหร่เท่าไหร่
สองสองครับสองครับ
สองเหรอ หน้าที่ is that you are you here ไม่ตอบ
Ghost Orb motion sensor ต้องเอาขึ้นไปข้างบน
เปลี่ยนปะมันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ไม่ได้ขึ้น
Give us a sign อุ้ยเหี้ยแม่ง sign จริง
ฮะ
โอ้โหนี่
ๆไม่ได้ sign ผีนะคนกดสนับสนุน
โถ่เอ้ย
<laughs> แล้วจะปล่อย ไม่แล้วประเด็นคือปล่อย Spirit Box ทำไมอะเนี่ย
ตกใจดิ
<laughs>
ตกใจตอนแรกก็ Give us a sign ก็ sign ของจริงเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมถามให้
อุ้ย อ่ะ
Ghost give us a sign
มันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมวางเนี่ยเขียวเนี่ย
ไม่ตอบ
Give us a sign
เอาพี่กิตอยู่ไหนอะ
ไม่เดี๋ยวนะผมวางกล้องไว้ไหนอะ
อ่ะ กำลังเดินขึ้นไปครับผมมาเอาของมา
โอเคครับ
อ๋อ
โอเคเฮ้ยอย่าลืมโรยเกลือด้วยนะครับ
Talk to me.
อย่าลืมโรยเกลือวันนี้
Talk to me.
เราจะมาทำผีย่างเกลือกันนะครับ
Where are you?
อืม
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มันตอบมันตอบมันตอบ
เฮ้ยมันตอบ
เอา
มันไม่
ไปละ
มีสปิ
ได้ตอบ Spirit Box นะมันตอบสดเลยอะ <chuckles>
ไปละ
เออมันตอบสดได้ยินกับหูเลยนี่
ไป ได้ยินเลยครับ
แปลว่า
Behind you <chuckles> Behind กู <chuckles> Hello
พี่หาอยู่ไปแล้ว
มันบอก มันบอกเหรอ
ใช่มัน behind ผมเนี่ย
เออมันตอบเลย
งั้นก็มี spirit box เดี๋ยวโอ้โ
ก็ได้ยิน
มันไม่ได้
เอ้า
ห
ตอบสดแต่มันไม่ตอบผ่านเครื่องวิทยุอ่ะ
ขอตก
มันไม่ได้
มัน
เออ
ตอบผ่านเครื่องอะมันตอบ
ตอบสด ผีตอบสดสุดยอด
ใช่
เออผีตอบสดเลย
มันชอบสดนี่หว่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
เดี๋ยว
เป็นโยไกป่ะ
ไอ้นี่มันชอบสด
อุ้ยโยเออบอแบ
เฮ้ย you
แบกับผมเหลือ 40กว่า
เออ
want ผักสดไหม
เดี๋ยวนะผมเอาอะไรไปอีกดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะ
ฮัลโหลอย่าปล่อยผมไว้ข้างบนคนเดียว
เดี๋ยวไปครับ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 ทีมงานกำลังไปครับ
เอ้า
<chuckles> ไม่ไม่ประเด็นคือมันผมอยู่คนเดียวทีไรผมมันเจอทุกรอบเลยมันเจอหนักทุกรอบเลยคืออะไรวะเนี่ย
เรากำลังไปคุณแม่ทำใจนิ่งๆทีมงานกำลังไป
เออ
สัญญ
ช่วยครับ
โมชั่น
าณยังไม่มาเลย motion ไปแล้ว
มาผม
motion ไปแล้ว
อ๋อ
เกลือกำลังไปครับ
ติดคิดว่าผีน่าจะผ่านตรงนั้นเลย
เดี๋ยวผมโรยเกลือตรงแถวๆบันไดแล้วกันโน้จะได้รู้ว่าผีเหยียบหรือเปล่าจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหไม่เห็นเกลือ <laughs> วางไปแล้วนะ
เหยียบเกลือเรียบร้อยครับผม
อุ้ยทำไม
มันเหยียบมันเหยียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเหยียบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ซาวซาว
มันเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยผีเดินชนผมต่อยไหม
ดัง
แล้วมันเดินชนได้ด้วยเหรอ
เดินชนได้ครับเดินชนได้
ผีชนผม
เฮ้ยมันอัปเดตใหม่มันเดินชนได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้โห
ผีชนผมเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยอะไร
พี่ <chuckles> พี่ เหยียบต่อหน้าเหยียบต่อหน้าผมเลยคืออะไรวะเนี่ย
ฮะ เฮ้ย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 
อ่า
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แบร์เหลือ34แล้วนะ
โอ้
โอ้โฮ
you who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back to where you come from
โคตรเกม
เอ่อ
<laughs>
Talk to me
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
หัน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 
โอ
เฮ้ย
หันหัน
เออ้ ในนามพระเยซูผมลาก่อนเยี่ย
หันหรือเปล่า อ้าว
อ้าว
อ้าวมีคนโดนบีบคอหนึ่ง
เรียบร้อย
นี่ไงไปไล่มันดีนักนั่นน่ะมันบอกว่าคนละเกม
เรียบร้อย หน้าบันไดเรียบร้อย
ตกบันไดไปเลย
<chuckles> เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรดังวะ
บันได
พี่ พี่กิตผมว่าเราควรถอยไหมพี่
เออกลับมาก่อนกลับมาก่อนแบร์เหลือ11แล้ว
เดี๋ยวนะนี่เราเล่นโหมดปานกลางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หมดกลางเลยฮะ
หมดใจ
โหมดกลางทำไมผีดุจัง
แบร์กลับมาก่อนพี่กิตด้วยเออเดี๋ยว
กำลังไป
ได้ยินเสียง
ค่อยมา
รู้เรื่องเลยนั่นแหละ
รู้เรื่องเลยอะมันเดินขึ้นจากบันไดด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่น่าต้อง
เราได้อะไรมั่งแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่เว้ยรู้
เอามันล่า
ฮะ
อ้าว
อ้าว
ใครใครออก
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย
มาไม่ทัน
ดุปะเนี่ยตัวเนี้ย
เออว่ะฮัน
You hunt this place in the name of the Lord
I command you to go back to where you come from ไม่น่าทองเลย
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
มันเลิกแล้วครับมันเลิกแล้ว
ไป
เฮ้ย
ไม่
แล้วไปแล้วอ่ะประตูบั๊ก
ยังไงเนี่ย
อ๋อตอนนี้ quest เสร็จไปสอง
เฮ้ยเอาประตูพังไปแล้วอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ยประตูพังประตูพัง
มือหนัก
เฮ้ย
มือหนักไปหน่อยมือหนักไปหน่อย <laughs>
อุ้ยทำไม
ประตูพังได้ด้วย
โอ้โห
<chuckles> มือหนักไปหน่อยขอโทษครับ <chuckles>
ไปเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามัน
<laughs>
ประตูพัง
เพิ่งเคยเห็น
มันคือบั๊กกันแหละ
มันคือบั๊กครับ
นั่นน่ะสิ
เยี่ยมไปเลย
บั๊กเก่า
เออตอนนี้เราได้หลักฐานอะไรแล้วบ้างเอ่ย
เพิ่งมาเห็นตัวเอง
ไม่ได้อะไรเลย
ผมเพิ่ง
มี Spirit Box กับ
มา เห็น
Ghost
ออฟมา
กดออก
กดออฟกดออฟครับ
Ghost Orb
ก็จะเหลือแค่ประมาณโอ้โหตัวแมมแมมแมมทั้งนั้นเลยมีแมมีโยไกแล้วก็มีโอเอโกโยโตัวอย่าง
สองอัน โอ
Onryo Onryo Onryo
อ๋อออนเลียวออนเลียวที่ไม่ใช่ออนเงียนใช่ไหม
ออนเรียว
ไม่ใช่
อันนี้นะมันมอ
<laughs>
Onion นั่นมันหัวหอม <chuckles>
อยากหั่นใช่ไหมหัวหอมเนี่ย
หั่นแล้วทอดเลยชุบแป้งทอด
อยากเห็นดูว่ามันจะมีดอทหรือเปล่า
ผมเพิ่งกลับ ผมกลับมาที่รถผมเพิ่งเห็น
ดอทเหรอผมวางหลายทีแล้วมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ประเด็นคือทำไมผมเป็นผีแล้วผมเห็นมันขาวๆขุ่นๆ
ถ้าเกิดมันบล็อกการมองเห็นไงแบบผีไม่สามารถช่วยได้แล้วตอนนี้
เออ
จบแล้ว
เอาอะไรไปอีกดีเหลือ
เดี๋ยวผมไปดูผีให้
ผมกินยาก่อน
สมุดเอาไปยังเอาไปแล้ว
สมุดไปวางแล้ว
สมุดสมุดวางนะครับ
ควรกินยาหน่อยนะ
เออเนอะ
ผมกินยาเพิ่มสมองก่อนกินยาบำรุงสมองเพราะผมไม่มีสมอง
อุ้ย
เดี๋ยวมีชีวิตได้ยังไง
คือ
<laughs>
เล่นเองแล้วก็ตบเองเลย ไม่รอด้วยแปลไม่กินเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนใครก็ได้มาดูสมุดหน่อยครับผมเห็นผีเขียนอะไรบางอย่างแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรเปล่ามาดูหน่อยฮะ
อะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวผมไปดูเอง
มันต้องเอาไฟไปวาง
มาดูหน่อยฮะ
ผมว่าเกลือผมว่าเกลือ
ผีเล่นกล้องฮะผีถือเบียร์เล่นกล้องฮะ
เอาไปดูเพิ่มดีกว่า
กล้องไป
มันเขียนเป็นรูปอะไรอ่ะมันไม่เหมือนไม่ได้เขียนอ่ะ
EMF ไม่น่าใช่
ว่าโดเรมอนหรือเปล่า
น่าจะว่า ก้างปลาใช่ผมว่าก้างปลาไม่รู้มันเหมือนก้างปลา <laughs> หยิก
Fingerprint ถ้าเขียนก็เป็นแมเลยนะ
ๆเป็นแม่เลยเหรอ
มีความเป็นไปได้
เออแต่ถ้าไม่ใช่ก็เหลือฟีด
ยอด
มันเขียนป่ะใช่ป่ะไม่ได้เขียนเนาะ
กับดอท
ไม่เขียนไม่เขียนไม่
แปล ว่ามัน texture bug
โอ้
ผมสมุดโล่งโจ้งเลย
texture bug ปะโถอุ้ย
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานไปถ่ายศพถ่ายศพถ่ายศพได้ตังค์ได้ตังค์
ไอ้ศพ
ฟีดกับดอท
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไรมันโยกมันโยก
เก้าอี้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 โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสะโพกโยกย้าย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 สะโพก
ไอ้ หยิบวัน
ไปดีกว่า
โยกย้ายโยฮูดูตระตึง
ไฟ
ปิ้ว
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ประตูหน้านี่มันจะปิดให้เราไหมเนี่ย
ตูหน้าเหรอ
ไอประตูที่มันพังแล้ว
มัน
น่าจะปิด <chuckles> น่าจะปิดนะผมว่า
13
มันต่ำสุดแค่3ครับ
อืม
เฮ้ย
ประเด็นคือผมกลัวว่า
อ้าว
Ghost Orb ที่เราเจออาจจะเป็นของปลอม
ของปลอมเหรอ
ผมจะคุยกับมันต่อดีไหมเนี่ย
มันมี มันมีนะพี่กิตแบบ Ghost Orb อะของ
เฮ้ย
Mimic มันจะเป็นการปลอมขึ้นมา
อ๋ออ๋อใช่
ไอ้ mimic อะรู้แต่ตรงนี้มันไม่มี mimic เลย
เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนเห็นดอทปะ
ฮะอ๋อ
อืม
วิ่งป่ะวิ่ง
ผมเองผมเองผมเอง
อ๋อหาเพื่อน
แล้วประตูพังนี่มัน
เอ้ยเอ้ย
เพื่อน
ผีมันจะออกมาข้างนอกป่ะเนี่ย
ปล่อยไว้ก็ได้พี่ <chuckles>
เพื่อนวิ่งก็ขึ้นเหรอดอทอ่ะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูลุง
อ่าวิ่งดิวิ่งวิ่งผ่านดอทหน่อย
ตีดูตีตีตีเนี่ยว่างวิ่งผ่านตรงไอ้ตรงบันไดเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อเออเนี่ยอันนี้โยชิใช่ไหม
ใช่ๆๆ
ใช่ผมเอง
ใช่
ไหนอะ
สี่
ๆมีเห็นแวบ
สาม
ไอ้นี่มันเครื่องถ้าเกิดวิ่งผ่านเซนเซอร์ดังแต่ดอทดังด้วยเหรอ
ดอทเห็นเป็นตัวเลยครับ
ๆดอตมันเห็นเป็นตัวครับเห็นเป็นตัว
ตอนมันเห็นเป็นร่างฮะเป็นร่างคน
เออ
อ๋อ
เออ
สี่
<clears throat>
เอาจริงดิ
ว่า
มายืนตรงหน้าคุณเนี่ยนะ
ฮะ
ผมเพิ่งวางไอ้นี่ไปนะเกลือเนี่ย <chuckles>
เหยียบเลยเหรอ
เหยียบตรงหน้าผมเลย
มันต่ำสุดประมาณสโอ้ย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 
โอ้ยหันหันหัน
เอา
โอ้ยมันอยู่ตรงมันอยู่ไหนวะโอ้ยผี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 อินตัวโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ผีโยคะ
โอ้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 อ้าวมีใคร
เอาผีโยคะผีโยคะ
ผีโยคะ
ผีโยคะผีโยคะ
<laughs> ผีโย
ไป
ไป
มัน
แล้ว
แล้วไปแล้วพี่กิตพี่กิตใครวะน่ะแบ
อา
ควักเรียบร้อย
ไม่รู้พี่อยู่ในรถพี่อยู่ในรถไม่รู้
บ๊ายบาย
เอาไปแล้วสอง
บ๊ายบาย
ลายลายที่สองเราเฮ้ย
อ้าว เอาพี่
แม่งเอนตัวมาเป็น Conjuring เลยฮัลโหล <chuckles>
ลุง ปานกลางจริงดิ
เวรกรรมเออมัน
อืมใช่
ไป
กลางแล้วเนี่ยอินเตอร์
กลางจริงดิ
ไม่แล้วประเด็นคือตายที่เดียวกันด้วยนะ
อินเตอร์มี
ตายที่เดียวกันเลยนี่ไงบอกแล้วคอนเทนต์แมวกับหมี
<chuckles> อืมหน้าบันได หน้าบันไดที่เดียวกัน
โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเดินชนผีอะไรวะเนี่ย
คือตรวจอุณหภูมิมันต่ำสุดแค่3เองอะ
ตายแล้วกู
อยากเห็นว่ามันเป็น DOTS หรือเปล่า
มันไม่ชนดอท
มันไม่ยอมเดิน
ตายแล้ว เอาไงดี
ปัญหาคือไม่มีใครรอดเลยครับ quest ที่ 3 นี่คือ
เหลือ 2 คนแล้วเนี่ย
เดาก่อนไหมครับเดา
เดาไหมเดาไหมเราเดาไหมเดาเลยแล้วกันผมคิดว่าเป็นแม่ผมคิดว่าเป็นแม่
อืมผมก็ว่าแม
อืม
ผมว่าแม่
มันดุมากเลยอะ
ผมว่าแมมันค่อนข้างดุเป็นพิเศษ
นี่เราได้ปานกลางนะเนี่ย
อืม
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ
ใช่ปานนั่นน่ะเห็นแต่ออฟอะไม่เห็นดอทเลย
ไม่ยอมเขียน
เดี๋ยวผม
มันเขียนช้าอ่ะเขียนช้า
ลายมือไม่สวยหรือไม่เขียน
ไม่กล้าเขียนนะลายมือไม่สวย Ghost Writing ถ้าเกิด Ghost Freezing ก็เป็น Onryo
อ๋อผมรู้แล้วที่พี่โยเห็นมันเป็นยังไง
ออน
ถ้าเกิดเป็น DOTS ก็จะเป็น
ออน
มันเหมือนมันเอาเล็บเขียนสมุดอะแต่มันไม่ใช่เอาปากกาเขียน
โยไค
ออน
เนาะเห็นเป็นเล็บเหรอ
คือมันเป็นรอยไอ้เนี่ยครับเป็นรอยแบบ
รอยไม้
เคยเห็นไอ้นี่ไหมเคยลองเอานิ้วกรีดกระดาษเล่นไหมอะมันเป็นรอยแบบนั้นเลย
อ๋อแต่มันหลอกเราเนี่ยแต่แบบว่าเฮ้ยแล้วใครผ่านเซ็นเซอร์จังเลยเนี่ย
ใช่
ผมเองครับผมเองครับผมเอง
เออ โอ้โห
ผมเนี่ยแหละ <chuckles>
สรุปมันเขียนใช่ไหม
เขาเรียกว่า เอ้ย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 วิทยุเปิดมันเปิดวิทยุเอง
ไม่เขียนไม่เขียน
เฮ้ยมันฟัง The Ghost เหรอ
เอาแล้ว attention attention อย่าลืมไปดู
อืม
One Piece Film Red ด้วยอย่าลืมไปดู One Piece Film Red ด้วย attention
เอาค้อนทุบหัวผีกันเองได้ไหม
ผมได้ค่าจ้าง
เฮ้ยแม่นี่ มันกลัวนี่เปล่าวะกลัวไม้กางเขนป่ะถ้าจริงมาวางไม้กางเขนแถวนั้นมันน่าจะไม่
ผมวางไปแล้วว่ามันไม่เขียนไม่ทำงาน
อุ๊ย
เออวางไป2อันแล้วนะ
<chuckles> พี่โยมาเดี๋ยวนี้เลยพี่มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้
ฮะ ไหน
อืม
ไหนวะ
ตรงวิทยุพี่ <chuckles>
เอาไงดีพี่กิตเหลือเราสองคน
เอ้ย คอนฟลิป จะเดาไหมฮะ
นะลองเดาดูดีกว่าป่ะ
เออเราเป็นโยไคไปแล้วกัน
<laughs>
เดาดีกว่า
ผมว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แม่ฮะ
เราจะเสีย
มันเหมือนมันไว
เดี๋ยวตายเพิ่มกันอีก
Nightmare Nightmare
ผมเดาโยไคไปก่อนแล้วกันดุจังเลยฮะตัวแรกเนี่ย
โอเคไป let's go
เดี๋ยวรอผีด้วย
กลับบ้านพี่ป๋อง
กลับบ้านครับกลับบ้านครับ
เออค่อยมารับพวกผมพรุ่งนี้นะ
เรียบร้อย
ไป
ค่อย
เลยก็ได้ครับค่อยมารับผมพรุ่งนี้ก็ได้ฮะทำพิธีด้วย
เป็นตัวอะไรวะ Onryo เหรอ
ออริวเหรอ
โยไคว่ะ
โยไค
โยไคแล้วผมเดา
โอ้โห
หา
ถูก แล้วผมเดาถูกคืออะไร <chuckles>
โยไกวอช
โยไค โยไคนี่มันอะไรนะ
เดี๋ยวช่วย แอดของไปให้
โยไคน่าจะเป็นไอ้ freezing ป่ะ
อื
อ้าว
หรืออะไรวะ
มไม่แน่ใจอะ
เราก็
แต่
หาเมื่อกี้ก็สาม
มันไม่มี freezing เลยอะประเด็น
มันเหลือสามอ่ะมันวัดผมวัดได้ต่ำสุดสามมันใครต่ำกว่านี้ไหมอ่ะ
มันไม่ต่ำนะครับมัน
ไม่
ตับ
สุดต่ำสุดแค่3กับ4อะที่ผม
เออ
ไอ้นี่นะ
มาครับท่านผู้เจริญครับเลือก
หา
map เลยครับท่านผู้เจริญไปเลือก
หา หาโรดเฮาส์ไป
map เร็ว
ตรงนี้มีผีด้วย
เลือก เลือกแล้ว
ไหนเฮ้ยไม่พี่กิต
อ๋อบนหัวนี่
มันคือ Terminator ต่างหากล่ะ
เฮ้ย
มันคือ Predator
ไอประตูเนี่ยมีแน่นอน
แต่
เฮ้ย
ผมเล่นไปแล้ว <chuckles>
อยู่บนหลังคาจ่ายค่าไฟด้วยยังมอง
<laughs> เลือก
โอ้โอ้มีบนหลังคาด้วยเหรอเนี่ยโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย
มีครับมี
โอ้ยเหี้ยไม่
อะ
โดนผี jump scare หน้าประตูเนี่ย
อ๋อไอตรงนี้ไงตรงนี้มี
อ๋อมันแต่ละคนมันแต่ละคน มันเห็นเป็นแบบแล้วแต่คน
ไอ้เราก็บอกว่าจะไม่คำหยาบแต่อุทานไปแล้ว
โอ้โหตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ก็ใครจะผี
อ่ะ let's go.
เอากดกด
ใคร let's go ใครไม่กด
กด แกนั่นแหละ
พอดีว่าผมเปิดหูฟังบูธเอาไว้แบบค่อนข้างเต็ม max ฮะ jump scare ก็ชัดเจนฮะ
อืมเรียบร้อย
เสียงนี่คือคมชัด
ไม่
4K